หนึ่งนะคะเอ่อก็หัวข้อในช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรวิทยาในยุคดิจิทัลนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าในยุคดิจิทัลเนี่ยมาตรวิทยาจะมีบทบาทอย่างไรบ้างนะคะ ว่าเราไม่ได้ทำงานนอกเหนือจากการวัดและนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จริยาก็จะไม่ได้มานำเสนอในเรื่องของมาตรวิทยามิติอีกต่อไปนะคะอ่ะทีนี้ก็ขออนุญาตมาดูกันว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่จะบรรยายในประมาณ ยี่สิบ นาทีนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ Digital Transformation คืออะไรนะคะ มาตรวิทยาในยุคดิจิทัลคืออะไรนะคะ แล้วก็เรามีแผนการพัฒนามาตรวิทยาสำหรับ Digital Transformation อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยปัจจุบันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะเอ่อ mobile นะคะ เข้ามาเป็นชีวิตประจำวันไม่ตั้งแต่เรื่องของการสั่งอาหารการจ่ายเงินนะคะ การทำธุรกรรมต่างๆนะคะเอ่อ และอีกอันหนึ่งที่กำลังจะตามมาก็คือเรื่องของ Smart City นะคะ ที่จะมีเรื่องของการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ตั้งแต่เรื่องของการควบคุมจราจรนะคะ การติดตามเรื่องของมลพิษทางอากาศนะคะ หรือว่าแม้แต่เอ่อ medical นะคะ ก็ในอนาคตก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้นะคะ ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล ท่านก็สามารถที่จะ telemed นะคะ ปรึกษาหารือกับคุณหมอผ่านทางช่องทางดิจิทัลได้นะคะ แล้ว Digital Transformation คืออะไรนะคะ Digital Transformation หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีมากกว่าจริยาด้วย แต่ว่าก็ขออธิบายสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ ว่า Digital Transformation มันก็ต้องผ่านจากกระบวนการ สาม ขั้นตอน เริ่มจาก หนึ่ง ก็คือ step หนึ่งคือ Digitization นะคะ เป็นการที่จะแปลงข้อมูลนะคะ จาก Analog เข้าสู่อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเข้าสู่กระบวนการที่สอง ก็คือการทำ Digitization นะคะ คือการเอาขั้นตอนการดำเนินการนะคะ ปรับจากลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้แปลงเป็นดิจิทัล โดยใช้กระบวนการด้านดิจิทัลนะคะ แล้วในสุด step สุดท้ายเนี่ย เราก็จะเข้าสู่กระบวนการ Digital Transformation ซึ่งมันจะเป็นการนำไปสู่การปรับปรุงรูปแบบธุรกิจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่การเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้แล้วนะคะ แล้ว Digitization เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ Digitization เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เรา มันมาพร้อมกับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากนะคะ Digitization มันมีตั้งแต่การแปลง ข้อมูลต่างๆนะคะจากอนาล็อกนะคะให้กลายเป็นดิจิทัล เมื่อเป็นข้อมูลที่เป็นดิจิทัลเราก็สามารถที่จะจัดเก็บได้ เราสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลนั้นได้นะคะ เราสามารถที่จะเอาข้อมูลดิจิทัลนั้นนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ มาทำให้มันสามารถสื่อสารกันได้ และเมื่อมันสื่อสารกันได้ เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ทั้งระบบนะคะ เราก็จะมี network ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลที่มีลักษณะเป็น Big Data ได้อย่างมี เอ่อได้ทำให้สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความถูกต้องมากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้ว Digitization สำหรับมาตรวิทยาจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อกี้จะพูดถึงว่ามันคืออุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะคะ และในอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ inline measurement นะคะ เราคงจะไม่ได้เห็นการที่ภาคการผลิตผลิตของเสร็จแล้วก็ คิว ซี ก็ sampling สุ่มตัวอย่างมา แล้วก็ไปทำการวัดในห้องแลบทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นการวัดการ คิว ซี เองก็จะต้องเกิดขึ้นในกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นรูปแบบการวัดก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะ คุณลักษณะเฉพาะที่เราติดตามก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นการวัดมันคงไม่ใช่กว้างยาวสูงหรือน้ำหนักอย่างเดิมๆที่เราเคยทำนะคะ ก็ต้องเป็นการมอนิเตอร์ในเรื่องของ process ต่างๆนะคะ ว่ามีความสม่ำเสมอและมีความถูกต้องอย่างไร การวัดต้องรวดเร็วนะคะ และที่สำคัญต้องถูกต้องนะคะ ตามหลักการมาตรวิทยานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นใน digitization ของมาตรวิทยา มันก็จะเกิดจากมีตั้งแต่เรื่องของ built-in data นะคะ ต้องมีการ pre-processing ของกระบวนการผลิตนะคะ มีการทำการสื่อสารให้เป็นรูปแบบดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่ต้นทางนะคะ ตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบไปจนถึงการเอาผลิตภัณฑ์ออกไปนะคะ การวิเคราะห์ผลแบบ real time นะคะ รวมถึงการทำ Physical และ Virtual นะคะ มารวมกันนะคะ มีการเรียกว่ามีการ Simulate นะคะ และมีการปฏิบัติการจริงนะคะ เพื่อที่จะดูว่าผลการวิเคราะห์นั้นเนี่ยมีความถูกต้องแค่ไหนนะคะ แล้ว Digital Transformation จะเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอก step สุดท้ายคือ Digital Transformation มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพนะคะของพนักงานนะคะ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือ Stakeholder นะคะ ผู้มีส่วนได้เสีย การ Optimize กระบวนการจัดการนะคะ เพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ลด cost มากที่สุดนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือ transform ผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ มันก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่มีหน้าตาแตกต่างไปนะคะ แล้ว Digital Transformation ของมาตรวิทยาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราคงไม่ได้ตีลังกาสอบเทียบให้ท่านนะคะ แต่มันก็จะมาพร้อมกับดิจิทัลเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Additive Manufacturing นะคะ แปลเป็นแปลเป็นภาษาอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของ ทรี ดี Printing นั่นเองนะคะปริ้นยังไงให้ถูกต้องตั้งแต่แบบนะคะปริ้นออกมามั่นใจได้เลยว่าชิ้นงานที่ออกมานั้นถูกต้องตามแบบที่เราต้องการจริงๆนะคะ Inline metrology นะคะที่จะได้พูดไปแล้วนะคะ การวัดต้องอยู่ในกระบวนการผลิต และต้องเร็วเท่าเท่ากับกระบวนการผลิตเลยนะคะ ถ้าเราผลิตได้ สองพัน ชิ้นต่อวินาที นั่นแปลว่าเราจะต้องวัดให้เสร็จ สองพัน ชิ้นต่อวินาทีเช่นกันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยกระบวนการมันก็จะต้องไปคอขวดอยู่ที่ส่วนของ คิว ซี นะคะ ต้องมีเรื่องของการวิเคราะห์ Data แบบ Real Time และ Feedback กลับไปที่เครื่องจักรได้นะคะ และสุดท้ายก็คือจะต้องมีเรื่องของการ Simulate ในลักษณะที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องตัวอย่างเช่น มีการวิเคราะห์ว่าสภาวะแวดล้อมนะคะ จะส่งผลต่อรูปแบบของผลิตภัณฑ์อย่างไรนะคะ แล้วก็ต้องสามารถที่จะป้อนกลับไปที่ production line ได้ว่าควรจะต้องมีการปรับแก้ค่าอย่างไรนะคะมาถึงตรงนี้แล้วท่านอาจจะยังมองเห็นภาพไม่ชัดเจนนะคะ ในโลกดิจิตอลเมื่อ Data มันอยู่กับเรานะคะ เมื่อ Data มันมีจำนวนมากและมันอยู่กับเรา สิ่งที่สำคัญมากก็คือ Data ของเราดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าหากว่า Data ที่เรามีเนี่ยมันเป็น bad data นะคะ bad data คือ Data ที่มันใช้ไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องมือของของเรานะคะ การที่เราใช้ Machine Learning หรือต่อให้เราใช้ เอ ไอ เก่งแค่ไหน แต่ Data ของเราใช้ไม่ได้ มันก็คือขยะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลักตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็คือได้ตัวอย่างมาจาก magazine อันหนึ่งนะคะ Does your car have any idea why my car pull it over? แปลว่าอะไร คุณตำรวจนะคะ คุณคุณตำรวจใช้รถที่เป็น เอ ไอ นะคะ แล้วก็เรียกให้รถคันข้างหน้าจอดนะคะแล้วคุณตำรวจก็ถามคนขับข้างหน้าว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมรถผมถึงบอกให้รถคุณหยุด ถ้าตำรวจตอบไม่ได้ แสดงว่าเเรากำลังได้ เรากำลังมีการวัดที่ผิดทำให้เราได้ Data ที่ผิด เอ ไอ ก็ประมวลผลผิดนะคะ เพราะฉะนั้นรถของคุณตำรวจที่เป็น เอ ไอ ก็เลยบอกให้รถคันข้างหน้าจอดทั้งทั้งที่คันหน้าไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ นี่เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างที่สอง data without correct metadata is useless นะคะ data ที่ไม่มีข้อมูลประกอบที่ถูกต้องนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์เช่นกัน เช่นป้ายนี้ค่ะ speed limit ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อะไรดีคะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่า ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลการวัดถึงแม้ว่าจะถูกต้องแต่ไม่มีหน่วย มันก็อันตรายได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะขับรถที่ ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง กับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะคะ แล้วจากตรงนี้แล้วมาตรวิทยาเราจะไปยังไงกันต่อนะคะ ในส่วนของ metrology นะคะ ในฐานะที่เราเป็นนักวิจัยนะคะ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือเอ่อแผนกลยุทธ์ในการดำเนินการไปข้างหน้านะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ หนึ่งนะคะ people นะคะ people เพราะว่าคนคือ โครงสร้างหลักนะคะขององค์กร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการ up skill คนของเรานะคะ เพื่อให้เข้าใจและเท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ส่วนที่ สอง ก็คือ process นะคะ process เราก็จะต้องปรับ process นะคะ การทำงานให้เป็น automation process ไหนสามารถทำ automation ได้ก็ให้ทำเป็น automation นะคะ เพื่อลดต้นทุน ลด man hour และเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ เพิ่มความถูกต้องให้กับกระบวนการทำงาน เพราะถึงแม้ว่าคนคือทรัพยากรที่มีค่า แต่บางคนคนที่เหนื่อยล้าก็ทำงานผิดๆได้นะคะ ส่วนที่ สาม นะคะคือการทำ Data นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า Data การมี Data คือข้อมูลสำคัญที่จะใช้ไปสู่การวิเคราะห์ และการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการสร้าง Data ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่แค่ Database แต่ต้องเป็น Data ที่ถูกต้องนะคะ เป็น Metadata ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะคะ เพื่อที่จะใช้ไปไปประกอบการวางแผนและตัดสินใจต่อไป และสุดท้ายนะคะคือเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีเพื่อที่จะเอามาทำแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะคะในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ automation นะคะ หรือแม้แต่การเอาไปพัฒนานวัตกรรมต่อๆไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะ enabling end-to-end automation of data นะคะ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อระบบของ automation ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ Data เนี่ยสามารถที่จะช่วยผลักดันนะคะให้เราอะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำจากสี่แท่งนี้นะคะ จากสี่แท่งนี้วิธีการของเราก็คือหนึ่งเราก็จะต้องปรับประสิทธิภาพของการทำงานนะคะ โดยการทำระบบการทำงานให้มีความเป็นดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้ อาร์ พี เอ นะคะเข้ามาช่วยในการปรับปรุงระบบนะคะ ส่วนที่สองก็คือมีการทำระบบของเครื่องมือนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถปฏิบัติต่อเครื่องมือวัดนะคะ และผลการวัดได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ เพราะมันก็คือทรัพยากรที่รัฐบาลได้ลงทุนให้กับสถาบันไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนที่สามข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผลการวัด ข้อมูลวิจัยและข้อมูลต่างๆ ก็จะต้องเป็นข้อมูลที่อยู่ในหลักของ FAIR Principle FAIR Principle คืออะไร F ก็คือ findable สามารถสืบค้นได้นะคะ A คือ accurate นะคะ ถูกต้อง I คือ interoperable นะคะ สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะคะ และ R คือ <laughs> อะไร reusable ขอบคุณค่ะพี่แอน reusable นะคะ สามารถที่จะนำมาใช้ต่อได้อีกนะคะ และขั้นที่สี่นะคะ เราก็จะต้องมั่นใจว่าข้อมูลต่างๆที่อยู่ในดิจิทัลของเราเป็นข้อมูลที่มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เป็นอัลกอริทึมที่เรามั่นใจได้ด้วยนะคะ อ่าทีนี้ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรที่จำเป็นเนี่ยเราคงจะไม่ได้เป็นการพัฒนามาตรวิทยาของเรานักมาตรของเราให้เก่งขึ้นในเชิงเทคนิคต่อไปแล้วเราก็จะต้องพัฒนานักมาตรของเราให้มีความแข็งแกร่งขึ้น ทั้งในเรื่องของ digital marketing นะคะ เราไม่ได้จะเอานักมาตรไปไปเปิดขายของออนไลน์นะคะ แต่ว่ามันคือแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ มันคือเทคโนโลยีหนึ่งที่เราจะต้องรู้เอาไว้นะคะ Social Media Manager นั่นคือสิ่งที่สถาบันมาตรต่อไปก็คงจะต้องมีนะคะ Data Analyst Data Analyst นะคะ หรือคนวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ Designer Digital Trainer เอ ไอ Specialist แล้วก็ในที่สุดสุดท้ายก็คือ Full Stack Developer นะคะ นั่นคือการพัฒนาบุคลากรที่จะเกิดขึ้น และตัวอย่างของงานที่เราได้เริ่มต้นทำไปบ้างแล้วนะคะเเพราะหัวข้อจะเขียนไปแล้วว่า now and next นะคะ เพราะฉะนั้น now เราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะเเมื่อวานดรนรุดมก็ได้พูดถึงเรื่องของ Digital Calibration Certificate นะคะ เดี๋ยวขออธิบายสั้นๆว่ามันคืออะไรอีกครั้ง มันก็คือ Calibration Certificate นะคะ แต่มันอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลที่มันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ มันต่างกันยังไง ถ้ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันก็คือรูปแบบของ พี ดี เอฟ ไฟล์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียกว่าดิจิตอลนะคะคำว่าดิจิตอลแปลว่ามันจะต้อง interoperable นะคะ เราสามารถที่จะให้เครื่องจักรกับเครื่องจักรสามารถที่จะสื่อสารกันได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีคนเป็นคนเปิด เป็นคนเปิดอ่านนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่คิดค้นคอนเซปต์นี้ที่แรกน่าจะเป็น พี ที บี ก็คือสถาบันมาตรของประเทศเยอรมันนะคะ แต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราตามหลังหรืออย่างไร เราก็คือพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะแล้วเราก็จะมีนักมาตรวิทยาของเราที่เดี๋ยวจะได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนความรู้นะคะกับทาง พี ที บี ที่เยอรมันในอีกสองสัปดาห์เช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เราก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาเข้าฟังรายละเอียดได้ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแจ้งไปให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะะแต่ทีนี้ ดี ซี ซี นะคะเอ่อเรียกว่าเวอร์ชัน Alpha นะคะ ดี ซี ซี เวอร์ชัน Alpha เราได้มีการทดลองใช้แล้วนะคะ เครื่องมือนี้คือเราเรียกว่า Data Link นะคะ เป็นนวัตกรรมที่ฝ่ายกลุ่มพัฒนากนพนวัตกรรมและเครื่องมือวัดนะคะ ได้พัฒนาขึ้นกล่องนี้นะคะ หน้าที่หลักก็คือจะมีหน้าที่เชื่อมต่อเครื่องมือวัดที่เป็นดิจิตอลนะคะ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ก็คือเพื่อให้ผู้ทำการวัดไม่ต้องจดนะคะ เครื่องผลการวัดสามารถที่จะดึงเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้เลย แต่สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมนั่นก็คือเราเอา ดี ซี ซี หรือตัว Calibration Certificate ของเราไปให้คอมพิวเตอร์ตัวนี้อ่านได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลจากเครื่องมือวัดเนี่ยมันก็จะถูกส่งนะคะผ่านกล่องนี้นะคะที่เราเรียกว่า Data Link ไปที่คอมพิวเตอร์ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือ Digital Calibration Certificate ที่มีข้อมูลผลการวัดทั้งหมดอยู่นะคะ ก็จะถูกดึงเข้าไปในคอมพิวเตอร์ตัวเดียวกันนะคะ แล้วอ่านผ่านซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะคะทำให้ผลการวัดที่เราบันทึกได้ มันจะไม่ใช่แค่ผลการวัดที่เครื่องมือนะคะ อ่านได้ตรงนี้อีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นผลการวัดที่ผ่านทางที่ผ่านการชดเชยนะคะ ที่ผ่านการชดเชยค่าความคลาดเคลื่อนแล้ว จากการสอบเทียบนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้คุณสะดวกและได้ผลการวัดที่มีความถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ท่านมีปัญหาไหมคะ เครื่องมือวัดอยู่ที่ท่าน แต่ถ้าท่านต้องการดู cert อยู่ที่แอดมินนะคะ ไม่ใช่แค่ท่านคนเดียว สถาบันมาตรก็เป็นนะคะ เรามี doc control ที่ทำหน้าที่เก็บเอกสารอย่างดี เครื่องมือวัดอยู่ในแลบอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะ ปัญหานี้นะคะ หลาย ๆ บริษัท หลาย ๆ สถาบันนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมานะคะ เราเองก็ได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเช่นกัน แต่ว่าออกตัวก่อนว่าจริง ๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะได้เปิดตัวกันวันนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยจะต้องขออนุญาตเก็บไว้เปิดตัววันหลังนะคะ โปรแกรมของเราจะทำหน้าที่อะไรนะคะ ท่านก็จะมีบาร์โค้ดแปะอยู่ที่เครื่องมือวัดอ่ะย้อนกลับมาภาพ ขออนุญาตย้อนกลับมาภาพนี้ ท่านก็จะมีบาร์โค้ดแปะอยู่ที่เครื่องมือวัด และเมื่อท่านสแกน คิว อาร์ code เข้าไป และหน่วยงานของท่านได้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 ยื่นคำร้องขอใช้แพลตฟอร์มนี้นะคะ ท่านก็จะสามารถเห็นข้อมูลผลการวัด รวมถึงประวัติการสอบเทียบ และ Calibration Certificate ได้นะคะ และในอนาคตเราก็จะพยายามที่จะอัปเกรดนะคะ แพลตฟอร์มนี้ให้สามารถที่จะ Verify ผลการสอบเทียบนั้นให้ท่านด้วยได้นะคะเเพราะฉะนั้นหน้าตานะคะ หน้าตาถ้าหากว่าเปิดเข้าไปเนี่ย ตอนแรกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ หน่วยงานก็จะสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้นะคะว่าเครื่องมือวัดสถานะเป็นอย่างไร เครื่องมือตัวไหนใกล้ที่จะต้องสอบเทียบแล้วนะคะ รวมถึงสามารถที่จะ tracking ได้ว่าเครื่องมือตอนนี้อยู่ที่ไหนสถานะเป็นอย่างไร ท่านสามารถบริหารจัดการได้ทั้งเครื่องมือและบุคลากรใน lab นะคะ เพราะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนได้ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้ที่เราจะเรียกมันว่า อี เอ็ม ที นะคะ หรือ Equipment Management and Tracking System ก็จะเป็นเหมือนกับตู้เอกสารอันหนึ่งนะคะ ที่เป็นดิจิตอลที่ท่านไม่ต้องเรียกหา Doc Control อีกต่อไปนะคะ ประโยชน์ของระบบนี้คืออะไรนะคะ ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกค้าของเรานะคะ ปัจจุบันท่านจะสอบเทียบท่านก็จะต้องคีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบ Calibration ข้อมูลระบบนี้ก็จะส่งกลับเข้ามาที่ห้องปฏิบัติการนะคะ Staff ก็จะทำการสอบเทียบ และในอนาคตเราก็จะออก cert เป็น Digital Calibration Certificate ซึ่งถ้าหากว่าท่านใช้ระบบ อี เอ็ม ที เอส นี้อยู่นะคะ Digital Calibration Certificate นี้จะวิ่งเข้าไปใน Cabinet ของท่านทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะติดตามได้ ท่านสามารถที่จะเอ่อ recall นะคะ inquiry ในการที่จะขอสอบเทียบได้อีกนะคะ โดยผ่านการคลิกแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องกลับไปคีย์อะไรใหม่นะคะจะท่านก็จะหมดปัญหาเรื่องของ due date ต่างๆ นานานะคะ และในที่สุดนะคะ เมื่อเราทำ Digital Transformation สำหรับ metrology ได้ระดับหนึ่งแล้วนะอนาคตนะคะ เราก็มองว่า Digitalization เนี่ย มันก็จะต้องไปสู่ Quality Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานด้านคุณภาพนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของทาง พี ที บี ที่จะอยากขออนุญาตนะคะนำมาแสดงให้ท่านเห็นนะคะ ว่าภาพของประเทศไทยก็คงจะไม่ต่างกันนะคะ ที่เราก็หวังว่าจะได้มี Interoperable คิว ไอ Platform นะคะ หรือเป็น คิว ไอ Cloud ที่เราสามารถที่จะให้ Data ของไม่ว่าทางสมอ อย นะคะวส วว สวทช ทุกๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใน คิว ไอ เนี่ย Data สามารถที่จะแชร์กันได้นะคะ Data สามารถที่จะอ่านกันได้ Machine สามารถที่จะ readable ได้ สามารถที่จะ interface Digital Twin ได้นะคะ เพราะสุดท้ายประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่แค่ที่หน่วยงานรัฐ แต่ว่ามันก็จะอยู่ที่ประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ